เขาเพิ่งตัดปีนี้ค่ะ พอตัดต้นไม้แปนเอิดเติดดอกหญ้าก็ขึ้นอย่างสวยงามค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะ นั่นคือป่าเห็ดค่ะ มาแล่นสำรวจป่าเห็ดค่ะ อยู่ข้างกระท่อมค่ะ มื้อนี้แล่นเส้นทางป่าค่ะ ทางพุ้นไปทางไอ้ เขาเอิ้นว่าเรือบักค่ะ มาเจอสะพานริมคลอง Hei, hei. เจอคนปั่นจักรยานคือกันค่ะ เบิ่งลำคลอง ลำคลองเขา มีปลาบ่ มีปลาบ่น้อ มีปลาบ่น้อ คันมีปลานี่มาตกเลยเดี๋ยวนี้ ส่องสำรวจก่อนค่ะ ว่าถ้ามีอาหารการกินเพิ่นว่า คิดว่าคลองนี่ลงไปทะเลค่ะ คลองนี่มันก็ยาวไปฮอดไอ้กระท่อมข่อยล่ะค่ะ เขาเอาไปไว้เฮ็ดชา ไปเฮ็ดไอ้เป็นใบยานางค่ะ บ่ทันลองอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าลองเอามาจ้ำป่นแล้วค่ะนี่ หญ้ายางจืด เส้นทางก็สิคับแคบค่ะในป่า กิจกรรมปั่นจักรยานเดินหาเห็ดคือข่อยนี่ก็มีเด้อค่ะ คิดว่าเห็ดน่าจะหลายค่ะ ชุ่มชื่นดีขนาดปีนี้ ปีที่แล้วแห้งโพดค่ะ ไปแล่นต่อค่ะ บอกค่ะ ป้ายสีฟ้าในกะไอ้ทางในป่านี่ สีฟ้าคือบอกว่าเป็นไอ้ทางสิบ่แฉะนะคะ บ่แม่นในลำน้ำ คันแม่นสีแดงคือมีลำน้ำ ย่างตามคลองน้ำค่ะ นะ ก็จะมีน้ำมีแฉะ ตัวนี้โพนค่ะ โพนไอ้มดค่ะ มาตอนนั้น ตอนหน้าใบไม้ผลิ บ่ใหญ่ปานนี้ โห ตัวนี้ใหญ่ขนาด ใบสนทั้งนั้นเด้อค่ะ เนี่ย เบิ่งไต่ยุบยับยุบยับเด้อค่ะ อย่างหลาย อย่างหลาย มันคือมดค่ะ มันคือมด มดนอร์เวย์ เบิ่งแน่ รวมพลังแข่งขันมันเลยใหญ่ คนเฮาคือกัน ข่อยจะสอนเด็กน้อย สอนลูกสอนหลานว่า ต้องซอยกัน ต้องซอยกัน มันถึงจะแล้วเร็ว มันถึงจะสำเร็จ นั่นล่ะค่ะ เฮ็ดช่อง YouTube คือกันค่ะ ทุกคนต้องช่วยกันพะนะ ข่อยก็สิซอยเด้อค่ะ กำลังศึกษาสิซอยทุกผู้ทุกคนนั่นนะคะ และขอบคุณนำที่ซอยข่อยเด้อค่ะ ซอยเพชรให้ได้ยอดผู้ติดตามเป็น 300 กว่า บ่คิดว่าสิมีคนหลายปานนี้ค่ะ เบิ่งค่ะป่า ถามว่ามาอยู่คนเดียวย้านบ่คะ อยู่ในป่ามันก็มีเส้นทางนะ สมัยแต่กี้มาปีแรกย้านอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ย้านค่ะ เพราะว่าชินแล้ว เพราะว่าสามีบอกว่าในป่าบ้านเขานะมันปลอดภัยเขาว่า แถวนี้ก็มีแต่คนนอร์เวย์ค่ะ มาซื้อกระท่อม มาซื้อบ้านพักตากอากาศ ก็ข่อยน่ะมักเอิ้นกระท่อม เพราะว่าข่อยน่ะคิดว่าบ้านพักตากอากาศมันหรูเกินไปสำหรับข่อย คันเป็นภาษาไทยนะ เพราะว่าเฮาก็บ่แม่นว่าสิอิหยังเกาะ สิรวยอะไรมากมายค่ะ พออยู่พอกินค่ะ พออยู่พอกิน ก็เลยเอิ้นกระท่อมค่ะ บ้านพักตากอากาศมันต้องหมายถึงคนที่มีเงินหลาย อยู่แบบหรู คันบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ก็คือส่วนมากเขานิยมมีบ้านพักตากอากาศกันค่ะ บ้านพักตากอากาศ ไอ้กระท่อมของพวกข่อยก็โชคดีแน่ มีทั้งหน้าหนาวหน้าร้อน เพราะว่าของปู่ของย่าค่ะ ก็ผลัดกันใช้ คันเจอไอ้กวางมานี่ก็คือแล่นโตไผโตมันเด้อค่ะ ข่อยสิแล่นขึ้นต้นไม้ ขึ้นจั่งใดน้อ เบิ่ง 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 ต้นไม้มันขึ้นง่ายอยู่เด้นี่เนาะ ขึ้นได้เลย แสดงว่าเจ้าของเขาบ่มาตัดนะ ปกติมันต้องเล็มออก เล็มออกจั่งซี้ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งกระรอกกินในหน่วยสนค่ะ เขากินเขาก็จะกองไว้ กระรอก กระรอกกินลูกสน พุ้นน่ะ กองตามโคนต้นเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ มาเจอป้ายส้มป้ายแดงค่ะ บ่ฮู้ว่าแปลว่าหยัง ตัวนี้ก็ของฟาร์มเขาเจ้าค่ะ แสดงว่ามันเป็นเขตของเขาบ่ นี่น่าจะเป็นกวางค่ะ มากินหญ้า ทางนั้นบ่เคยไป กลับทางที่เดิมดีกว่าค่ะ กระรอกกินเกือบทุกต้นค่ะ พุ้น แล่นมาเจอที่โม่หินค่ะ ถึงว่าแหละ ในป่ายังเสียงดังตึมต่ำตึมต่ำ ราสเบอร์รี่ป่าค่ะ แล่นไปนำ เติมพลังไปนำ กินกะเบิ่งดีๆ เด้อ ย้านเจอหนอนนะ หนอนไม่มีนะคะ ผ่าน ดงดอกลิลลี่ค่ะ แล่นมาเจอทะเลค่ะ บ่เคยมาเส้นทางนี้ มันก็คือคิดว่าถ้าตั้งพวกปืนใหญ่ค่ะ ที่ตั้งปืนใหญ่เวลาเรือเยอรมันมา ป๊าด มาแล่นทั้งทีได้บรรยากาศขนาดค่ะ ฟังเพลงอีสานไป แล่นไป นี่ค่ะ ติดทะเล ติดทะเล แล่นก็แล่นเส้นทางแบบนี้แน่ ทางเลียบแน่ ขึ้นเขาแน่ อันนั้นแน่ละค่ะ พามาชมวิว พามาชมวิวค่ะ วิวงามบ่ นั่นล่ะ เหวลงไปแล้วเขาก็จะมีที่นั่ง โอ้ อย่างนี้มันต้องหาคู่ อย่างนี้มันต้องหาคู่นะ ก็ฮอยย่างค่ะ ริมทะเลนี่ก็มีไอ้กระท่อมไปเรื่อยๆ แล้วค่ะ ตรงนั้นก็กระท่อมคน ก็สิมีเก้าอี้มานั่ง จุดขายของที่นี่ เก้าอี้นั่งชมวิวค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมง คนบ่ทันตื่นดอก คนที่มีลูกน้อยก็จะค่อยตื่น มาเบิ่งวิวกันค่ะ ข้อยก็นั่งเซาเมื่อย แล่นมาได้ประมาณ 8-9 กิโลแล้ว แดดบ่ออกค่ะ แดดได้พอสบายสบาย เบิ่งค่ะ เครื่องบิน ก็บินต่ำแท้ล่ะ เครื่องบินส่วนโตคัก บ่เคยเห็นเครื่องบินบินต่ำปานนี้ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เครื่องบินส่วนโตค่ะ ป๊าด บินต่ำขนาดเลย